ครับสวัสดีครับแฟนคลับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ หัวหน้าเท้งกับพรรคประชาชนนี่ นำขาดลอยอีกแล้วครับยิ่งเทียบกับพรรคเพื่อไทยนี่ยิ่งชัดเจนเลย คราวนี้จะมาให้ดูสองโพล ซึ่งเป็นโพลใหญ่ๆเนี่ยนะอันแรกก็คือไทยรัฐโพลนี่นะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ นิด้าโพลที่เขาตอนนี้เขาทำไล่เป็นภาคๆไปนี่นะครับจะเห็น จะเห็นว่า ใครที่ยังยืนยังมั่นคงแล้วใครที่ตกต่ำแล้วก็ยังไม่ฟื้นมาให้ดูไทยรัฐโพลก่อนที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นี่นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยเอ่อ เป็นของไทยรัฐโพลล่าสุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอา หัวเรื่องออกไปก่อนให้ท่านดูโพลเต็มๆให้ท่านดูกราฟิกของโพลเต็มๆนะฮะ ไทยรัฐโพลนี่เขาไปสำรวจ เข้าไปสำรวจเมื่อวันที่ สี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะ ก็ไปสำรวจความนิยมของพรรคการเมืองและแคนดิเดตนายก ในมุมมองของผู้อ่านไทยรัฐออนไลน์นะฮะเขาสำรวจออนไลน์นะครับ ก็ความนิยมเดือนพฤศจิกา ซึ่งซึ่งหัวข้อนี้ก็จะไปตรงกับของของนิด้าโพลที่ทำอยู่ด้วยนี่นะ แต่ว่าไทยรัฐนี่เขาสำรวจออนไลน์นะครับ ยอดผู้ตอบแบบสอบถามนี่ สามหมื่นหกพัน คนนะครับ ซึ่งเยอะมาก แล้วก็ผลออกมาอย่างที่เห็นอยู่หน้าจอนี่นะครับ บุคคล ที่ ผู้ตอบแบบสอบถามสนับสนุนอยากให้เป็น นายกรัฐมนตรีนี่นะมีคนตอบแบบสอบถามตรงนี้เนี่ย คือเขาสำรวจทั้งหมดเนี่ย สามหมื่นหกพัน คนแต่ว่าคนที่ตอบคำถามนี้เนี่ย สามหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบห้า คน ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับปรากฏว่าอันดับหนึ่งนี่หัวหน้าเท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ ของพรรค ประชาชนนะครับ นำโด่งมา เก้าพันสี่ร้อยหกสิบ คะแนนหรือคิดเป็น สามสิบเอ็ด หรือว่า สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นี่นะ มาอันดับสองนี่ เป็น อภิสิทธิ์ เวชชาชีวะครับ ได้ สามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน หรือคิดเป็น สิบเอ็ดจุด สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่นะ อันดับสาม เป็นพลเอกรังษี กิติญาณทรัพย์ ได้ สองพันหกร้อยเก้าสิบสาม คะแนน แปดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ มันมีข้อน่าสังเกตตรงนี้นะ ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยนะ เอ่อ เขาเขาบอกว่ากลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจนี่มีสัดส่วนถึง สิบสี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่พันห้าร้อย คะแนนนะ อันนี้ไม่มีอยู่ในกราฟิกนะแต่ว่ามีอยู่ใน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 ข่าว แล้วก็กลุ่มที่เห็นว่าไม่มีผู้ที่เหมาะสมนี่ ก็มีอยู่ถึง สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กับผู้ที่ยังไม่ติดตัดสินใจนี่ถ้ามารวมกันนี่ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง ก็ ยี่สิบเก้า กลมๆนี่นะ ก็ประมาณเกือบเกือบใกล้เคียงกับคะแนนของหัวหน้าเท้งนี่นะ เพราะตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าคนที่ยังหาคนที่ไม่เหมาะสมหรือว่ายังไม่รู้จะเลือกใครเนี่ยนะ ยังไม่ตัดสินใจอะไรเนี่ยนะ จะมีจำนวนถือว่ายังเยอะอยู่นะครับยังยังยืนระยะอย่างนี้อยู่เนี่ยจะใกล้ๆกับคะแนนของคนที่มาอันดับหนึ่งคือหัวหน้าเท้งนี่นะ อันนี้เป็นเป็นจุดที่น่าสังเกตซึ่งจะคล้ายๆกับของนิดาโพล อันนี้ให้ท่านสังเกตนะแต่ว่าผมเพิ่มเติมนิดนึงครับถ้ามาดูอันดับหนึ่ง สอง สามนี่ ผมแปลกใจอยู่นิดนึง เพราะว่า ภูมิใจไทยก็ไม่ติดอนุทินน่ะไม่ติดมา อ่าของเพื่อไทยนี่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่แน่ชัดว่าแคนดิเดตนายกเป็นใครนี่นะแต่ว่า ก็ก็ไม่ติด ไม่ติดมาเลยแม้กระทั่ง จุลพันธ์หรืออาจจะเป็นผมไม่แน่ใจนะครับ แต่จริงๆอนุทิน ถึงไม่ได้ประกาศนี่แกก็แกก็ต้องเป็นแคนดิเดตนายกในการเลือกตั้งรอบหน้าอยู่แล้วนี่นะ ก็เอาเป็นว่าจุดที่น่าสังเกตก็คือว่าทำไมอภิสิทธิ์ กับ พลเอกรังสีเนี่ยถึงติดมาอยู่ในอันดับสองกับอันดับสามอันนี้ก็น่าสนใจนะ คืออภิสิทธิ์นี่แกก็อาจจะมีเครดิตอยู่ในกลุ่ม สายอนุรักษ์นิยมสายสาย สาย สายสีเหลืองอ่ะพูดง่ายๆรังสีเนี่ยพลเอกรังสีนี่แกก็มาสาย ชาตินิยม ก็พวกสายสีเหลืองเหมือนกันนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าสองคนนี้เนี่ยมาในคนละบทบาทกัน แล้วพลเอกรังสีตอนหลังนี่แกออกทีวีค่อนข้างเยอะนี่นะแกบูล้างผลาญเรื่อง แกแกบอกว่าลุยเลยรบเขมรนี่นะแกประเภทสายบูเนี่ยแกเป็น แกเป็นอดีตนายทหารนี่นะแต่แกมาแบบบูแหลกแต่ชื่อแกพรรคเศรษฐกิจนะครับแต่แกบูมากเลยเรื่องเรื่องรบนี่นะเรื่องรักชาติเรื่องชาตินิยมเนี่ยนะแกก็โหนเรื่องกระแสชาตินิยมแหละแกก็เก็บคะแนนมาเรื่อยๆเนี่ยนะแล้วแกก็ติดเข้ามา ในโพลด้วยนะอันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของพรรค พรรคของ ผลสำรวจของไทยรัฐโพลนะครับ ในส่วนของพรรคเนี่ย เอ่อไม่มีอยู่ในกราฟิกนี้นะในส่วนของพรรคในความนิยมของความนิยมของพรรคการเมืองจากผู้ตอบแบบ คำถามเนี่ย สามหมื่นหกพันแปดสิบห้า คนนะครับ ก็คือเขาถามว่าพรรค เอ่อเอ่อความนิยมท่านอยากได้พรรคไหนนี่นะ ผลสำรวจชัดเจนนะครับ ผลสำรวจชัดเจนว่าพรรคประชาชนเนี่ยมีคะแนน นำพรรคอันดับสองคือพรรคเพื่อไทยเนี่ย พรรคประชาชนนำขาดลอยถึงเท่าตัว ถึงเท่าตัวผลออกมายังไงครับ ความนิยม ในตัวพรรคการเมืองนี้อันดับหนึ่งคือพรรคประชาชนนะครับได้ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งหมื่นสามพัน สามร้อยสิบเก้า คะแนน หนึ่งหมื่นสามพัน นะฮะ พออันดับสองเพื่อไทยนี่ ได้ สิบห้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ ห้าพันหกร้อย นั่นเอง ห้าพันหกร้อย นี่ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไปนะไม่ถึงครึ่งของพรรคประชาชนด้วยซ้ำไป นี่ก็ก็ก็ชัดเจนว่าตัวพรรคนี่ ส้มนำแดงขาด ขาดลอยเลยครับแบบชัดเจนมาก อันดับสาม พรรคประชาธิปัตย์ได้ สิบจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน มันก็พอ ก็ก็แสดงว่าพออภิสิทธิ์กลับมาเนี่ยมันดีกว่าที่ตอนเฉลิมชัยเป็นหัวหน้าพรรคนะ เพราะว่าคะแนนนิยมของสาย สายอนุรักษ์นิยมเก่านี่ก็ก็มีก็มีความหวังมากขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์ว่าอย่างนั้นเถอะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูสายอนุรักษ์นิยมตอนนี้เนี่ยนะ แทบจะหาความหวังจากพรรคใดได้ยาก เพราะว่าตอนตอนที่ลุงตู่ยังอยู่นี่ก็ยังมีลุงตู่กับพรรครวมไทยกับพรรค พลังประชารัฐอะไรก็ว่าไปนี่แต่ตอนนี้ ตัวตัวยืน ตัวชูโรงของสายอนุรักษ์นิยมนี่มันไม่รู้จะเอาพรรคไหน พออภิสิทธิ์กลับมานี่มันก็อาจจะเป็นความหวังให้คนสายอนุรักษ์นิยมหรือว่า สายพวกสีเหลืองนะฮะพวกเสื้อเหลืองพวกสลิมอะไรพวกนี้นะอาจจะมีความหวังขึ้นมากับอภิสิทธิ์ก็เลยได้ขึ้นมาเป็นอันดับสามอันนี้คือจุดสังเกตนะฮะผมตั้งข้อสังเกต ในไทยรัฐเขาไม่ได้บอกตรงนี้ไว้นี่นะครับ แต่ว่า ในการเลือกพรรคหรือว่าความนิยมในตัวพรรคในกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ยอันนี้มีสัดส่วน แปดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามพันหกสิบหก คะแนน ก็ไม่ถือว่าไม่เยอะเนี่ยแต่ว่าไทยรัฐเขาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับซึ่ง ตรงนี้ก็น่าคิดนะครับ ไทยรัฐเขาตั้งข้อสังเกตว่า คนที่ตอบแบบสอบถามทั้งหมด สามหมื่นหกพัน คนนี่นะ ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้ใหญ่ กลุ่มอายุ สี่สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีนี่ สามสิบสองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ กลุ่ม หกสิบ ปีขึ้นไปนี่คือพวก <laughs> สูงวัยแบบผมอย่างเงี้ยนะ หกสิบ อัพนี่นะครับ หกสิบ ขึ้นไปเนี่ย ตอบแบบสอบถาม ยี่สิบแปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อรวมกันทั้ง สี่สิบหก ถึง หกสิบ ขึ้นไปนี่ มีสัดส่วนสูงถึง หกสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด ก็ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับ แต่นี้ประเด็นที่ผม ในไทยรัฐเขาไม่ได้บอกอะไรไว้ตรงนี้เนี่ยนะ แต่ว่าผมก็ตั้งข้อสังเกตของผมเองว่า ขนาดคนที่ตอบเนี่ย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นคนอายุ สี่สิบหก ขึ้นไปเนี่ยรวมทั้งหกสิบขึ้นไปด้วยเนี่ยนะ ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันน่าคิดอยู่นะ ว่า ทำไมคะแนนของพรรคส้ม ถึงมาเยอะ เนี่ยอันนี้คือประเด็นสำคัญ จุดหนึ่งเลยจุดที่ตั้งข้อสังเกตซึ่งคนแก่ๆโทษนะ <laughs> ผมไม่ได้ว่าคนแก่เพราะผมก็แก่นะก็เข้าใจง่ายๆคนที่อายุมากหรือคนแก่ๆเนี่ย ถ้าเราคิดแบบเก่าถ้ายุคเก่าเนี่ยเออน่าจะไปเชียร์ประชาธิปัตย์น่าไปเชียร์พลเอก รังสีน่าจะไปเชียร์ อนุทินอะไรอย่างนั้นมากกว่าซึ่งเป็นสายที่เป็นสายสีเหลืองอะพูดง่ายๆอันนี้คือ ของ ไทยรัฐนะครับ ทีนี้ผมมาให้ท่านดู ของนิด้าโพลเดี๋ยวให้ดูกราฟิกก่อน ของนิด้าโพลนี่นะครับ นิด้าโพลนี่ เขาไปสำรวจ เขาไปสำรวจเขาสำรวจมาสองสามอาทิตย์นะสองสามสัปดาห์แล้วเขาสำรวจ ความนิยม ตัวบุคคลนะฮะ ตัวแคนดิเดตนายกเนี่ยนะที่เขาอยากที่คนอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีกับความนิยมในตัวพรรคการเมืองเขาสำรวจรายภาคมาอีสานมาเหนือแล้วก็คราวนี้รอบนี้เป็นภาคกลางกระแสการเมืองภาคกลาง สำรวจเมื่อ สิบถึงสิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ช่วงเดียวกันกับของไทยรัฐโพลนี่แหละฮะ กระแสการเมืองภาคกลางผลของนิด้าโพลออกมาอย่างนี้ครับอย่างที่เห็นนี่นะ ภาคกลางนี่ บุคคลที่คนภาคกลางอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยนะ เมื่อวันที่ สิบถึงสิบสาม พฤศจิกายนเนี่ยยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้นี่ก็ยังยืนมาเยอะที่สุด สามสิบหก เอ้ย สามสิบห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะภาคกลางก็คือยังไม่รู้จะเลือกใคร ดียังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้เนี่ยนะ สามสิบห้าจุดหก ถือว่าเยอะนะเยอะมากเลยนะครับ อันดับสอง ถ้าเทียบที่หาตัวบุคคลได้เนี่ยหัวหน้าเท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิพรรคประชาชนก็ยังนำอยู่นะมาถึง สิบเก้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับสามก็เป็นอนุทิน ชาญวีรกูลพรรคภูมิใจไทยได้ สิบสองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่อภิสิทธิ์ก็มานะครับ พรรคประชาธิปัตย์ได้ เก้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับห้า พรรคเพื่อไทยอยู่อันดับห้าครับ จุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ ได้ สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่วันนี้อีกคนนึงอันดับหกมาก็คือพลเอกรังษี กิติญาณทรัพย์พรรคเศรษฐกิจ พรรคเศรษฐกิจได้ สามจุดแปดห้า นะฮะแล้วอื่นๆก็ไล่มาสุดารัตน์ประยุทธ์พีรพันธ์สุชัชวีวราวุฒิศิลปะอาชานี่ก็ไล่มาก็พวกนี้ก็ต่ำห้าทั้งนั้นเลยได้สามได้สามได้สองได้หนึ่งได้หนึ่งนี่นะก็ดูจากอันนั้นท่านก็จะเห็นอยู่ นี่คือตัว บุคคลที่คนอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีถ้าไม่นับว่ายังหาใครไม่ได้ซึ่งถือว่าตัวเลขค่อนข้างสูงสำหรับภาคกลางนะฮะ ณัฐพงษ์หรือหัวหน้าเท้งเนี่ย ก็ยังมาที่หนึ่งในบรรดาคนที่ เป็นตัวเป็นตนที่คนอยากให้ เป็นนายกรัฐมนตรียังนำอนุทิน ยังนำประชาธิปัตย์นำเพื่อไทยด้วยเพื่อไทยมาที่ห้า เพื่อไทยยังไม่กระเตื้องเลย นะครับ เพื่อไทยยังไม่กระเตื้องเลยทีนี้มาดู ในส่วนของพรรคการเมือง อ่ะเดี๋ยวผมปิดอันนี้ไปก่อน มาดูของพรรคการเมืองอ่ะนี่ของพรรค ของพรรคการเมืองเป็นอย่างนี้ครับ พรรคการเมืองที่คนภาคกลางจะสนับสนุนในวันนี้ ยังหาพรรคที่ เหมาะสมไม่ได้ก็ยังเยอะอยู่นะครับที่เป็นเครื่องหมายคำถามซ้ายมือสุดบนสุด ยี่สิบแปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอมาถึงตัวบุคคลเอ่อตัวพรรคจริงๆที่มีอยู่นี่นะเขาเลือกพรรคประชาชนอยากได้พรรคประชาชนสนับสนุนพรรคประชาชนนี่นะ ยี่สิบแปดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่าๆกันนะ ยี่สิบแปดจุดเก้าห้า กับ ยี่สิบแปดจุดแปดห้า พรรคประชาชนถ้าเทียบในบรรดาพรรคที่เป็นพรรค ที่มีอยู่เนี่ยก็คือพรรคประชาชนมามาที่หนึ่ง แต่ว่าถ้าไปเทียบกับที่คนยังหาคนเอ้ยยังหาพรรคที่เหมาะสมไม่ได้ ก็ พรรคประชาชนมาที่สองแต่ว่าคะแนน มันใกล้กันมากเรียกว่าเท่ากันก็ได้นี่นะครับ แต่ว่าอันดับสามนี่คะแนนห่างกันลง ลงไปเยอะเลยนะพรรคภูมิใจไทยได้แค่ เก้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ใกล้ๆกับประชาธิปัตย์ เออประชาธิปัตย์ขึ้นมาเท่ากับภูมิใจไทยแต่ว่าส่วนมากกระแสพรรคของภูมิใจไทยกับกระแสคนไม่ไม่ค่อยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ พรรคประชาธิปัตย์มาที่ สี่ เก้าจุดหกศูนย์ ก็ก็เท่าๆกับพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละ แต่ว่าเพื่อไทยนี่ มาอันดับห้า แปดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งคนทั้งพรรคนี่ ยังแย่อยู่นะฮะยังไม่ขยับอะไรสักเท่าไหร่เลย โอ้มันมัน ตั้งแต่เจอเรื่องร้ายแรงตรงนั้นมานี่โดยเฉพาะเรื่องเขมรนี่พรรคเพื่อไทย โอ้ หาคำอธิบายไม่ต้องอธิบายเลยนะครับคุณผู้ชมก็ใครติดตามการเมืองยิ่งเห็นชัดเลยนะ อันดับหก รวมไทยสร้างชาตินะอันดับเจ็ดพรรคเศรษฐกิจนี่ของพลเอกรังสีนี่นะอันดับแปดไทยสร้างไทยอันดับเก้าชาติไทยพัฒนา แล้วอันดับสิบพรรคพลังพลังประชารัฐนี่ นี่คือส่วนของ ส่วนของ นิด้าโพลนะท่านก็จะเห็นไปแล้ว ว่าทั้งไทยรัฐ โพลทั้งนิด้าโพลนี่ หัวหน้าเท้งกับพรรคประชาชนก็ยังนำยังนำชัดเจนยังนำขาดลอยอยู่ นะครับ ยิ่ง ถ้าไปเทียบ ผมสรุปอย่างนี้นะครับ เอ่อถ้าดูจากทั้งสองโพลนี่มันจะมีความเหมือนกันอยู่ อยู่หลายจุดนะฮะจุดหนึ่งก็คือ ไอ้ที่คนยังหาคน ยังไม่รู้จะได้ ยังยังไม่รู้จะเอาใครเป็นนายกดีนี่นะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะหนุนพรรคไหนดีนี่ ถือว่าคะแนนยังมาแรงอยู่นะ ยังมาแรงอยู่เพราะว่า ตรงนี้นี่ ไทยรัฐโพลนี่ถ้าคะแนนตรงนี้อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นของคือคือของไทยรัฐโพลนี่ยังไม่ตัดสินใจว่า เรื่องพรรคนี่แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถือว่าน้อยนี่นะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องตัวนายกเนี่ยยังไม่ตัดสินใจของไทยรัฐโพลนี่แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ว่าของนิด้าโพลเนี่ย ไอ้ตรงที่ไม่ตัดสินใจหรือยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้นี่มัน นายกนี่นะตัวนายกนี่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะ แล้วมาตัวพรรคนี่ยังไม่รู้จะเอาพรรคไหนดีเนี่ยนะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่แต่ว่าถ้ามาเทียบของไทยรัฐนี่ไทยรัฐน้อยกว่า แต่ว่าการสำรวจของไทยรัฐเนี่ย ผ่านออนไลน์นี่สำรวจคนถึง สามหมื่นหกพัน คนนะแต่ของนิด้าโพลนี่สำรวจโดยใช้วิธีถ้าผมจำไม่ผิดคือวิธีของเขาคือจะจะวิธีโทรศัพท์ ไปสู่หากลุ่มตัวอย่างนี่นะ เขาใช้ประกลุ่มตัวอย่างประมาณ สองพัน คน อันนี้คือคือข้อมูลที่เป็นข้อมูลเบื้องหลังนี่นะ ทีนี้ผม สรุปแล้วก็ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับ ไอ้ที่ยังหาคนเหมาะสมไม่ได้หรือว่าไม่รู้จะหนุนพรรคไหนดีอะไรเนี่ยก็ถือว่า ก็ถือว่ายังมายังยืน มาอยู่เป็นสำคัญ ไอ้ตรงนี้เป็นสำคัญถ้าดูของไทยรัฐโพลอาจจะไม่เยอะแต่นี่น่าโพลเยอะอันนี้ก็ก็ว่ากันไปแต่ยังมีกลุ่มนี้อยู่นะครับ แล้วก็พรรคประชาชนยังนำทั้งคนทั้งพรรคอยู่เหมือนเดิมยังยืนอยู่ เหมือนเดิม ถึงแม้จะ ในส่วนของนิด้าโพลนี่อาจจะ อาจจะมาที่สองถ้าเทียบกับยังหาคนหรือหาพรรคที่เหมาะสมไม่ได้เนี่ย แต่ว่าคะแนนก็ยังนำขาดชัดเจนอยู่ก็ยังนำมากกว่าทุก ทุกคนทุกพรรค อย่างขาดลอยชัดเจนอยู่นะอันนี้คือ ที่จะสรุปให้เข้าใจเห็นภาพแบบสั้นๆอยู่นะ แล้วก็พรรคเพื่อไทยซึ่งถือว่าเป็นพรรคที่มีบทบาทอย่างมากเพราะว่าเพิ่งเป็นรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย ก็ยังแย่อยู่นะคะแนนยังต่ำอยู่แล้วก็ยังไม่กระเตื้องทั้งคนทั้งพรรคเลยเนี่ยนะครับ ส่วนพรรคภูมิใจไทยนี่ ก็ถือว่ายังนำเพื่อไทยอยู่ทั้งคนทั้งพรรคนะฮะ อันนี้คือจุดสังเกตนี่นะ ทีนี้อย่างที่ผมพูดตะกี้ถ้าจะตั้งข้อสังเกตอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ของไทยรัฐโพลเนี่ยที่เขาตั้งข้อสังเกตปิดท้ายนี่ก็คืออันนี้จริงๆประเด็นนี้เนี่ยผมเคยตั้งข้อสังเกตมานานว่า ทำไมคือบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยพรรค พรรคเอ่อ ตระกูลส้มเนี่ย ก็แค่ ได้คนรุ่นใหม่แล้วนั่นเอง จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เพราะว่าถ้าดูที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่สูงวัยนี่มาเชียร์พรรคตระกูลส้มมากขึ้นนะ แล้วยิ่งผลสำรวจของไทยรัฐโพลที่สำรวจถึง สามหมื่นหกพัน คนเนี่ย มันเห็นชัดเจนว่าคนที่ตอบนี่ถึง หกสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่อายุมากกว่า สี่สิบหก ขึ้นไปนะ แล้วถ้าเอาเฉพาะคนแก่ๆแบบผมเนี่ยอายุ หกสิบ ขึ้นนี่ มากถึง ยี่สิบแปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ คือคนพวกเนี้ย หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาตอบ ผลมาตอบโพลของไทยรัฐโพล แล้วมัน มีคะแนนของ พรรคส้มมาหัวหน้าเท้งในจอนี่นะมาถึง สามสิบ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่า ได้คะแนนเยอะนี่นะคืออาจจะไม่ได้จากคนสูงอายุทั้งหมดหรอกแต่ว่ามันมันเป็นสัดส่วนที่ ที่มันมีนัยยะสำคัญที่พอจะบอกอะไรได้บางอย่างนี่นะ ไอ้นี่คือจุดสังเกตอย่างหนึ่ง มันก็น่าคิดนะ ตรงนี้มันก็น่าคิดแต่เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านมานี่หลังจากปีหกสองยิ่งหลังจากปีหกนี่ยิ่งชัดเจนเลยเพราะว่าหลังหกสองเอ่อพรรค พรรคอนาคตใหม่ได้แปดสิบเอ็ดที่นั่งเลือกสสนี่นะหกหกพรรคมาเป็นพรรคก้าวไกลได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่ง มันทำให้ ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองโดยเฉพาะกลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยนะกลุ่มสาย อนุรักษ์นิยมนี่ ตกใจ กลัวพรรคส้มจะมาสกัดกั้นทุกวิถีทาง แล้วหลังจากนั้นนี่ถ้าท่านสังเกตให้ดูบนโซเชียลมีเดียเอ่ยบนกระแส สื่อต่างๆนี่นะกลุ่มก้อนต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก๊งสื่อที่ต่อต้านพรรคตระกูลส้ม เอ่อหรือว่าแก๊งโซเชียลมีเดียที่สร้างขึ้นมาหรือแม้กระทั่ง ไอ โอ ของหน่วยราชการบางแห่งอะไรต่างๆเนี่ย ก็โจมตีพรรคส้มแบบแหลกลานเป็นขบวนการเลยเอาว่างั้นเถอะตั้งขึ้นมาเป็นขบวนการเลย เป็นเฉพาะกิจขึ้นมาด่าส้มโดยเฉพาะโจมตีส้มโดยเฉพาะแต่ที่จุดน่าสังเกตก็คือว่าที่มันน่าคิดนี่ก็คือว่า แล้วทำไมผลมันออกมา ทั้งคนทั้งพรรคของพรรคตระกูลส้มซึ่งปัจจุบันเป็นพรรคประชาชนยังได้รับคะแนนนิยมนำอยู่ แล้วถ้าไปเทียบกับพรรคอื่นๆนี่ต้องบอกว่านำขาดลอยอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าถูกโจมตีทุกวันไม่ใช่ทุกวันนะครับทุกชั่วโมง ก็ว่าได้เนี่ยนะถ้าใครไปติดตามบนโซเชียลมีเดียเนี่ยผม นั่งดูจนบางทีผมก็ ก็ เอือมระอากับไอ้คนพวกนั้นเนี่ยคือมัน มันโจมตีไม่มีเหตุไม่มีผลก็มีหาเรื่องอะไรได้ทุกเรื่อง แล้วไปด่าเขาโดยบางทีก็ไม่ได้เช็คข้อมูลอะไรเลยนี่ก็มีด่าแบบ กุ้ยอ่ะด่าแบบพวกกะเลวราชอะไรประมาณนั้นนี่นะ ด่ายังไง คนไทยไม่โง่คนไทยตาสว่างขึ้นเยอะนะเพราะว่า ท่านถ้าท่านดูจากผลสำรวจอะไรทั้งหมดเนี่ยมันจะเห็นว่า คือคือพวกคุณจะด่ายังไงมันก็ไม่มีผลอะไรเลยเพราะว่า เนี่ยผลโพลที่ออกมาเนี่ยมันก็ชัดเจนนะ มันการเปลี่ยนแปลงความคิดของพรรคตระกูลส้มที่เปลี่ยนแปลงความคิดคนไทยเนี่ยมันเกิดผลชัดเจน ว่าคนไทยตาสว่างขึ้นเนี่ยนะ คือ มัน ยิ่งยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันยิ่งทำให้พรรคตระกูลส้มนี่ได้รับความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่น ในความเป็นพรรคการเมืองของแท้ที่ทำเพื่อประชาชนนี้คน คนเห็นตรงนี้อย่างชัดเจนเนี่ยนะเพราะฉะนั้น ก็คือยิ่งยิ่งมานั่งดูไอ้มันออกมาก็แปลว่าใครก็มาทำลายพรรคส้มไม่ได้ นอกจากผู้มีอำนาจเก่าที่ยังถือกลไกต่างๆกลุ่ม เรื่องรัฐธรรมนูญกลุ่มองค์กรอิสระ กลุ่ม หน่วยงานราชการอย่างทหารอย่างตำรวจอะไร หรือมหาดไทยอะไรอยู่ กลุ่มพวกนั้นก็อาจจะสกัดกั้นได้แต่ว่าจะมาทำลายความเชื่อมั่นของคนไทยที่มีต่อพรรคส้มนี้ผมว่ามันยากขึ้นทุกวันเนี่ยนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโลกยุคใหม่ มันมาบิดเบือนมาหลอกลวงมาทำให้คนมา ใส่ร้ายคนอื่นแล้วทำให้คนเชื่อตามที่ใส่ร้ายนี่มันยากขึ้นทุกวัน แล้วคนไทยไม่โง่ไม่จมปลักดักดานแบบเมื่อเก่าเนี่ยคือหูตาสว่างมากขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่มันชัดเจนว่าคนไทยตาสว่างมากขึ้น แล้ว หลอก ไม่ได้ ไปโกหก ให้เชื่อ ตามพวกที่มาครอบงำประเทศไทยอยู่ไม่ได้เหมือนเก่าอีกแล้วนะครับ นี่คือ Spotlight ทเวนตี้โฟร์ กับผมพิศิษฐ์ แทนทิวแล้วเจอกันใหม่ครับ